สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับจุงกะละลายกันทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Aob Sanuan Dump Truck กันอีกเหมือนเดิมครับ นี่ครับกับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผม มือมือกูมือกระใบบัดเดินรอบสระเกลียวละเงยละเงยบัดแมวบางโปน อันนี้ก็กระใบเนาบัด เนาข้างในก็เนาบัดนี้ ช่วงละเงยละเงยเพลงโมปรอยปรอย ช่วงราวบุญโมงก็ เคยกาดตะเจียนไตบัด ปีงมุนก็เพลงมันยูรบัดเมียบางโปน ก็ถือไอ้สมาวเวก็เลือไตบัด แล้วก็เก็บบรรยากาศช่วงละเงยละเงยบัดไอ้เมียบางโปนมันมือ ไอ้บัดกึดดสระสเรบัด เนี่ยถือการเมืองนงเมืองนอกหรือโน อีเมืองเกาะเมืองชนก็แดนบัดนี่กับบรรยากาศเวียสเรบัด ช่วงละเงยละเงยละลืมละลืม แต่มันเพลงนะมานองบัด บัดนี้บรรยากาศช่วงละเงยละเงยพระอาทิตย์ก็กำลังตกดินบัดแมวบน กำลังเดินลับสระลับเสรบัดกูกระใบกระเดล ตอนแรกก็นำเคลียเดินลับบัด ช่วงละเงยละเงยอันนี้ก็ เป็นกระใบเวียโพงสุดท้ายบัดแมวบน กลากเด้อตกน้อยบัดเนาะ กลากเด้อทำดาวสระบัดเนาะติดประมาณรัลมะกะโลที่บัด อันนี้ก็ นี่ก็ตะเปียงวัดตะเปียงตะรม ตุ ตัวกลัวกระใบวิเพอบัด บรรยากาศช่วงละเงยละเงยบัดแบบบางโอน สำหรับสระแสรยืง เดี๋ยวบรรยากาศช่วงเย็นนะครับทุกคน ตอนนี้วัวควายกำลังเดินกลับบ้านนะครับแถวบ้านผม เดี๋ยวก็เย็นแล้วนะครับประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วสปงชาวบ้านก็ รอตรงหน้าหมู่บ้านนะครับนน เนี่ยตรงนี้ นะครับตรงป้ายเข้าหมู่บ้านนะครับนี่ อันนี้ก็เป็น ทางลาดยางเลยนะครับ ก็ถ้าขี่ไปตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับ นี่ครับเป็นถนน นะฮะ เป็นถนนเกวียนแต่ก่อนครับนี้เขาก็ขุด หนองตะรมนี้ก็เอามาที นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นทางเกวียนหมดเลยแต่ก่อน นี่ครับตรงนี้ด้วย นี่ก็เข้ามา ที่ดินแล้วครับให้มันเป็นสูงหน่อยทำเป็นถนนละนี่ก็หนองตะรมครับ นี่ครับวัวควายกำลังไปฝั่งโน้นละเดินไปบ้านนะครับ ช่วงเย็นก็จะเดิน มาที่เดิมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผมเก็บมาฝากกัน นะครับผมแม่ผมก็รออยู่ไล่อยู่หน้าสวนผมทางฝั่งโน้นนะครับ เนี่ย เห็นหลังคาครับนั่น ที่เก็บฟางของผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นะนี่ตรงไม้ตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับ ที่ผมเคยถ่าย รถขนฟางนั่นแหละนะครับผม ขึ้นทางนั้นเลย ถนนนี้ก็เป็นถนนลาดยางครับ ทางเส้นเลยนะครับไปถึงบ้านน้ำปืนครับผม นี่ครับเส้นนี้เข้าหมู่บ้านของผมแล้วก็ ไปบ้านน้ำปืนนะครับไปทางทิศตะวันตกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ไปทางทิศตะวันออกครับไปบ้านสังแกครับในเขตตำบลเตน นะฮะอำเภอศรีขอนั่นเอง นะครับผม อันนี้ก็อยู่เขต ติดต่อกันกับตำบลแตนครับอำเภอศรีขอครับผม ส่วนผมก็ พิกัดที่ถ่ายอยู่นี่ก็อยู่ตำบลตากูครับอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ ขี่ว่าขี่ว่านะครับผม นะครับฝูงควายก็ไปนู่นแล้วครับ คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากแค่นี้แล้วกัน เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขออนุญาตเก็บภาพสวยๆมาฝากกัน อีกสักรูปสองรูปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม เก็บบรรยากาศมาฝากช่วงเย็นครับผมจุงกะลาลายสวัสดีครับ